ดีครับสาวน้อย FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังจากเมื่อกี้ถ่ายทอด นั่นไปแล้วครับมื้อแลงจักหน่อยเฮาไปเบิ่งทางพี่ เอ้าไปหยังอ่ะ ต่อหยังระบบไฟ GPS ติอิหยังกล้อง ส่องทางไกล มาถ่ายซุมเบื้องหลังครับพี่น้องเมื่อบังบัดนะ มันได้หยังกิน มาหันถ่ายหน้าเวทีไปแล้ว ได้ยินข่าวซุมบ่หลับบ่นอนเลยมี เปิดพิสดารครับแล้วเฮามาเบิ่งครับ อาหารนี่เมนูยอดฮิตมื้อนี้สิเป็นอิหยัง ไปชมได้เลยครับตอนนี้
แล้วกล้วยกับเขา
ฮะ มีบีปะ
ไม่มีดีมีแต่ไม่มีเบี้ย
บีซื้อมาแล้วบ่
บีมีอยู่บีขวดใหญ่อ่ะ
อ๋อ
มีดีละมีดีละอยู่นี่มีดี
มีดีปะ
มีดี
มีดีปะ
บ่ครับบ่มีครับ
แสดงว่าบ่มีดีเลย
มีดี
เปิดพิสดารบาย ทีมงานบ่หลับบ่นอนครับมาแล้ว เอ้าได้ไหม
เอากันผมชาติแบบเบิด
เอ้าคือว่าลวกคือต้มบัดนี้
มันล้นมันเนาะแล้วมันเหลียงเนาะเทวดา
โอ้จังซี่ติ โอ้นั่นเป็นล้นขนติบัดนี้
ไม่ได้กินขนาดนี้เลี้ยงวาน แล้วมันเหลียงเนาะ มันจะได้กินเนาะ
ครับพี่น้องเบิ่งครับ อย่าว่า
บ่เดี๋ยวบ่ได้กินผู้ไปแก้มผู้สาวเนาะ
จะบอกคือสันดอกเอ้ยพ่ออยู่ติเดี๋ยวนี้ ฮะ
บ่เดี๋ยวว่าไปเห็นจริงเขาว่าให้ฟัง
พ่ออยู่บ่ โอ้ยทำตาบอกคือ นะครับดังไฟ เมนูมื้อนี้มื้อวานกินเที่ยนึงแล้วครับ บ่ได้มาถ่ายบ่ทัน มื้อนี้เลยสิมาลักเอาคลิปก่อนเฮ็ดดีเช้านี่
ไอ้มอนแล้วเตรียมอุปกรณ์แล้วทีละคือว่าเอาไป
เราสิคนคือเก่าตัวก็หมู่เจ้าก็สิบ่เฮ็ดอันนี้ให้เรากันติ
บอกว่าเฮ็ดแบบเรามักแบบเป็นคนเนี่ย
โอ้ยเมื่อวานไปกินน้ำโอ้ยได้กินนั่งโอ้ยอย่าบอกดอก คันบอกหาว่า ตัวใดมากินนี่ได้สองตอนเนาะแต่ว่าได้ห่อไปให้เราอีกตอนหนึ่ง มันลงคนใหม่ๆจังซี่เนาะพี่น้องกลับมาวิธีการผลิต มันเป็นอิหยังกว่าส่วนไหนของมันเนาะพ่อมันกว่า พอมัก
ส่วนหัวส่วนดังมันนะครับ
ดังบีกมันเนาะ
ครับ
หน้าผากมันเด้เห็นบ่
เป็นหนัง
มันว่ามันสันดังมา
มันเป็นหนังมันเป็นช่วงจมูก
เอา มันเป็นมุกแล้วมันเป็นหยังเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
ตั้งเป็นจมูก
โอ้ย เหงือดเล่าอ่ะคนละเล่า เอาชัยภูมิกับเล่ากับสันสารคาม โอ้อีสานลางงางเลยท่านนี่พี่น้อง อ๋อ อ๋อ มันเป็นอันส่วนที่มันนั่น เป็นหนังเป็นดืบแต่นั้นไม่ใช่ไหน
หัวมันน่ะ เออหัวมันน่ะ
เออมันจะกินเปลี่ยนเลยเนาะ
กับคอมันน่ะ นั่นน่ะช่วงนี้แหละคอมันน่ะ
คันเขาเจ้าบ่ออกมาให้เฮานี่คือเดียวถิ่มเนี่ยเนาะแม่นบ่
บ่ถิ่มแล้วเพิ่นก็จะไป
ขายได้แล้วครับ
ขายได้แล้วครับ
แม่นบ่
ขายได้แพงได้ครับเนี่ย
ขายได้ร้านอาหารแล้วเอาไปเฮ็ด
เจ้
แต่มันเฮ็ดยากซะแหละเขาคือเสียเวลาผมว่า
ต้มซุปเนาะแม่นบ่ต้มซุปคือหางงัวนี่ตัวแม่นบ่
ครับ
เจ้าไปต้มกินเล่นบ่ได้เด้ว่ามันต้มซุปแบบซุปหางงัวเอาไปจี้แล้วก็ไปต้มน้ำ
เอามือเช้าเนี่ยคือจังเอ็นแก้วเนี่ยกินน่ะ
แม่น
มันยังไง ช่วงไหนของมันปุ๊บมันคือต้มไปโดนๆมันคือขาว
อย่าง เอาฟ้าวเฮ็ดได้บ่เด้อสิให้กินน้ำ
เออ
เอาเฮ็ด เออมองแข็งๆอ่ะมองดังมันน่ะข้างเลยเนี่ย
เอามันบ่ได้เราติดต้องล้อใหม่หรอ
เห็นบ่
ไปหา นี่กะละมังน้ำน้องเนี่ยบ่ไว้ใส่อันไหนแล้วก็ทิ้งใส่น้ำมันเด้อ
คือบ่ถิ่มลงรถ
เอานี่เดี๋ยวเอาของบักน้องให้เรารวด
เออละเอาบักเนี่ย
คือบ่ถิ่มลงรถ
มันไอ้ขูดอันนั้นไหม
อันไหน
พอเดี๋ยวขนมันใหม่ไหม
อันนี้ขูด
ขูด
ถิ่มลงเลยไหม
น้ำเนี่ย
ทีเดียวล้านเด้อเฮ็ดเทียตอนมันบ่แล้วง่ายดอกมึงก็ทิ้งใส่ทิ้งใส่เลย
ไปเฮ็ดอันพุทธยายเฮ็ดอันนี้
ถิ่มใส่ไฟเลยถิ่มใส่ไฟบ่เลย
เอาล้นไปล้าน
เฮ็ดถิ่มใส่ไฟบ่เลยนี่แม่บ่ต้องไปใส่แต่ปิ้งแต่ละหน่อยดอกถิ่มใส่ไฟบ่เลย
แม่นไป
ล้นไป
มึงไปล้นอันพุทธ
เอาว่างไว้แล้วก็ถิ่ม
ล้นทิ้งใส่ทิ้ง
ไอ้นั่นพี่
นู่นเนี่ยล้นอ่ะ
ผู้เฮ็ดก็เฮ็ดเห็นป่ะ
ไปถิ่มใส่บ่เลยเออ
ผู้ล้นก็ล้นผู้ขูดก็ขูดถึงได้ให้มันเลี้ยงกันเด้อ
นั่นละ
ล้นไปคุณลูกพี่ละ
ส่วนไฟเพื่อได้ให้ขนมันใหม่ด้วยเนาะ
ล้นมันล้นแล้วมันเลยไปขุดได้มันง่ายเป็นง่ายแผนกเลย
มันน่ากิน เอ้ามันขูดยากเด้มันหัวมันธรรมดานะบักล้านเด้อ
เดี๋ยวไปให้มอดสองแล้ว
ปาก
ตอนนี้กำลังสิแล้วครับหลายอย่างแล้วมาหันไทยไป
ก็เห็นเฉียวให้เลยที่นุ่มปากเลย
เสียดเบิด รู้ว่าแม่น เข้มเม่มเต็ม จ้าเฮ็ดดีเลย ลูกพี่ไหมเฮ็ดไว้ให้ลูกน้อง แซ่บเด้อลูกพี่เด้อ เดี๋ยวลูกน้องก็สิมากินเฮ็ดแล้วแล้ว เอาละครับ
ซุปดังเหรอ
เพชฌฆาตนาเล็กครับปลามักโอ้ยเห็นนมได้บ่นอนเนาะ
ซุปดังเหรอ
ติดเหลืองซะเนาะข่อยเนาะ
ใส่เสียที่มันเปลี่ยนเลยอันปลาเปลี่ยนไหมเฮ็ดมันเปลี่ยนไหม
นี่เป็นงัวน้อยงัวพันธุ์เนี่ยเนาะ
รวมด้วยช่วยกันครับ
แม่น
งัวอยู่นี่บ่ต่ำกว่า20ตัวอยู่นี่
มันตั้งตัวใหญ่ตัวน้อยปนๆกันมาแล้ว ไม่ได้คุยง่าย
เป็นหมดแล้วเราไป
มันน้อย
บ่แม่นเพิ่นคือปาดเป็นตอนเป็นตอนนะท่านออกในการกรรมวิธีการผลิตเพิ่น
เที่ยว เอ๊ะมันได้ใส่เสียง6 โมงเนี่ยตาคือบ่
5 โมงแล้วเนี่ยป่ะ
ไปว่า
นี่5 โมงแล้ว
ผมดำลากไฟแล้วเดี๋ยวมันจอเปิด เข้าใจแล้วมั้ง
ร้องมาหน้าดำนี่แหละ บอกว่ากินเขา
เอาคนมาถือได้ไปเกี่ยวไหมต้มปาก
แล้วอ่อน ไปลากสายแล้วผมคนเล่นอะไร
โต
โอ้เด็ดแล้วของไฟเนี่ยที่บอกนั่นน่ะ
หมุนแน่หมุนแน่โอ้ยหมุนบ่ได้ติดเต็บ อันนั้นบ่สู้ว่าบักนั้นบักขาวๆบักคุ้นๆอยู่พออยู่แต่ว่าจาง
กินหลายไปได้เลย ผมกินไม่ได้ผมไปก็ปิดเลย
ลองครับคุณอ่ะอันนี้เซ็ตพร้อมต้มเนี่ยครับ
รวมผมตอนนั้นฮะ
จ้านี่นี่ใหม่ๆอยู่วัตถุดิบนี่
ให้จะกินเลยว่ามีเสียงไอ้สารนั้น
เอาเนี่ยที่ไปต้ม
ถอนออก
มันเป็นดังมันเป็นส่วน สันดังมันกับ
โอ้ออกง่ายเลยแบบออกวะ
จมูกกับข้าง หน้ากากมันนะครับ
ออกง่ายของห้อนวะ
เออคือหน้ากาก
ซ้ำหน้ากากหมูแล้วรวด
ตรงละที่บอกของเจ้า
เห็นบ่ซ้ำหน้ากากเลยนะ
เพื่อ
ขาดแต่หูเนาะส่วนมันแซ่บ
ออกง่ายอยู่ป่ะใช่ไหม
ออกง่ายเหรอมือ
เอาในนี่คือว่ามันมีหอม
ไอ้ผักชีตัวน่ะ
เนี่ย
อ๋อหมดวะใส่น้ำบ่ใส่น้ำมันบ่
บ่ต้องขูดก็ได้เบิ้ง ผมว่าได้แล้วน่ะ
บ่ได้ใส่ข้าวคั่วบ่
เอามาลองแม่
บ่ได้ใส่
ผมมาใส่
เฮ็ดว่าบ่เคยเฮ็ดแต่เฮ็ดเห็นเป็นนั่นด้วย
ไอ้อาทิตย์
แป้งแป้งขาวปุ้ยนะ
อาทิตย์เอาข้าวคั่วไอ้
มาใส่ข้าวคั่ว
ตีนซองนึง
ด้วยอาทิตย์
เอามาใส่ข้าวคั่ว
ตีนซ้ายเอิ้นโอ้
เอาคว้า
ย
อันนั้นขวหลายเนี่ยเอาเบิ้ง
ออกมาแล้วเบิ่งได้อยู่น่ะ
ได้ขูดเบิ่งวะนี่ขูดเบิ่งให้เอ็ดดี้ขูดเบิ่งเอาไปใส่
ฮ้อนเด้ป๋า
โอ้พี่น้องครับ นี่แม่ซอยอย่างที่เลยบ่ได้สิแบบบักพร้าวไหม
กัดกัด พออันนี้มันดัง
อันนี้ที่ว่าแน่นก็บ่
เอาแบบ
โอ้ยสมปาก
เดี๋ยวรอข้าวคั่วป๋า
เฮ้ยนี่ไหมเอานี่ไหมซอยได้ไหม
ชาติดังอยู่นะโจ
เอ้มัก
แม่นบ่มันยำขาด
เอาเลยครับ
เอาแต่ใครหำกันยัง
มันกินบ่ได้ดอกป๋าน่ะมันยำบ่
เนี่ย
แม่นวะ
ขาด
ซอยเราจากตอนนึก
นั่งแก้เบียร์อยากกินแบบซอยแก้เบียร์
เอาลองใส่เก๊กตอนเอา
เจ้าเยอะดีเนาะ
ตอนคำนึงเอาคำนึงก็ยำได้บ่
ไม่ต้องตอนนี้
โอ้เอาเพชรขาดกินก่อนเบิ่งตัวเนาะทุเรียกับมันงุ้ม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 
มาใส่ตอนนะ
เขย่าเห็นยามไหนเขย่ายำกินมันยุ่มยำยุ่มยำเยอะ
เอาดังเวอร์บ่ เอาดังมันบ่
โอ้ยบอกเรียนสิดอก
ถ้าประกาศเนี่ยขวดนึง อ่ะ
โอ้ยมันต้องใส่ข้าวขวานมันแบบแก้วไหม
ร้านมันไม่ร้านมันดังเนาะมันกินเบียร์เนาะ
ไม่ถนัดทางเนื้อ
อีหลีมันต้องใส่ข้าวขวานน้ำกันแก้วแบบนี้เถอะ
ชิมแล้ว
เอาสวัสดีครับเอ้านึกว่าใคร มาคนเดียว
มากับป้า
เอา มาครับมา ไอ เขาเรียกว่าส่วนไหนของมัน
มาหนูเยอะแยะเลย
โอ้ย
หนูนครนายก
โอ้ย อันนี้หน้ากากหมูหน้ากากวัวไม่ใช่หน้ากากหมู ครับมา ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันโอ้โห โอ้ยขอบคุณครับ นั่นน่ะน้ำมันเจ้านะพ่อ
ซอยเราน่ะ
โอ้ได้แล้วคนมันเต็ม
ป่าเนี้ยหนาๆแต่เนี้ยป่านั่นละติดคนนั่นแหละ
ผมยังมาขาหน่อย
ปอแปด
ไม่ต้องกันหรอก
ซื้อแล้วกินอากลาก
ยังขาด
สวัสดีครับ มา หน้ากากวัวหน้ากากวัว
แล้วกินแล้วคนนั้นเหรอ
กินในบัดว่าได้เอามาให้นี่ที่บ่หลับบ่นอนครับบ่มีแนวบ่กิน อีหลี กรรมวิธีการแปรรูปนี่ได้เบิด
สมัครจ้างเขาอยู่ป่ะ
สิงสาราสัตว์นี่เจ้าเสียวยังมาให้พี่น้อง
ไม่ต้องหั่นหลายดอกไอ้ละ
ขออนุญาตนะครับคันเอามาให้นี่บ่หิจักอย่าง ว่าแต่มึงจะเอามาให้ พวก ไฟป้องกันนี่คันแม่นมันบุ้มลงข้างทางเนาะมันยกขึ้นรถเนาะถิ่มใส่ถุงปุ๋ยมันถิ่มมันลงนี่ผมว่านี่ บ่เหลือ
จ้างมันไปกัดยาเลยนะ
เดือดแล้วน้ำ
เพราะว่าสัตว์ปีกสัตว์เลื้อยคลานสัตว์หยัง
มา ดีอยู่
น้ำมันเดือดดีวะ
แข็งกว่านั้น
บ่มีเลือกครับ
บ้าน
เอาแต่โจรปลาละเมาะเลยมาอยู่น้ำกันกัน
คันแม่นคนเอามาให้ก็ได้กินได้คันคนบ่ล่ะ <laughs> คันพวกเจ้ากล้าเอามา
ทำ
เอ้ย
กินหลายอย่าง
เอาครับบรรยากาศหลังฮ้านครับเฮ็ดดีเศร้า
หนักว่า
พาลูกน้องเฮ็ดมื้อนี้กับเมนู อิหยังก็
ว่าต้ม
หน้ากาก
หน้ากากครับ
หน้ากากงัวซะไป
ต้มแซ่บต้มอะไรไป
เจ้าลองเฮ็ดอันนั้นออกไป อันไหนที่บ่กัดออกมา อันนี้
อันนั้นครับนี่
นี่ครับ นี่ดิ นี่เรื่องนี้
แม่นอันนั้นละ
โอ้ยเจ้าว่าคันเว้าอีหลีมันต้องลวกก่อนนั่นล่ะจั่งสิดี เอ้า
เมื่อจังไอ้ด้านนั้นนะ เมื่อจัง
ยัง
ตอนนี้ใส่ไปต้มเลย
ใส่ต้มเลยใส่ต้มเลย
คัดเอา
ต้มเลยต้มเลยแล้วเอาหม้อข้างไปเลย
ส่วนนี้คือส่วนที่มันแล้วแล้วครับ อันนี้แต่เมื่อวานนี่
เดี๋ยวได้บัตรบอกว่า
คนน้อยมันบ่ออกเงิน บางเงิน คนน้อยมันบอก
คนน้อยบอกมันต้องเผาอีกรอบ
เอาไปเผาอีกรอบ
ล้นอีกครับ ไปจี้อีก
มันบ่คืออันซุ้มที่ไอ้หมักรอบอันนั้น
ดีแต่ว่าหมู่เจ้าบ่ปรุง
มันบ่
หมู่เจ้าบ่ปรุงให้มันนัว
เหลือแต่ใส่ชูรส
ตะไคร้ไหม
ใส่แล้ว
บ่ตะไคร้ที่เป็นใบไหมมาใส่ที่มันจะหอมมันเด้
เป็นหนังอันเนี้ยที่ไอ้หมากภูดอกอ่ะมันเป็นหนังอันนี้ก่อนแล้วมันก็เลยแข็ง
เออมันนั่นเศร้า
ฮะ
ดีจะเหลือครับ
เหลืออยู่ครับเหลืออยู่ มาเอาถ้วยมา
แล้วใส่ถุงเนี่ย
ลุกไปได้ไหมใส่ไหนเอ็ด
FC ครับเอามาฝาก
มามา
มื้อนี้บ่
นี่
ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยประมาณสัก20 โลนี่แหละ
ไอ้มาร์คไอ้มาร์ค
ใช้ได้บ่ได้อีหยังเนี่ย
ไอ้มาร์คไอ้มาร์ค
ได้อยู่ตั้งแต่เมื่อวาน
หันให้เสี่ยนนท์แล้วเนี่ย
ครับ
สวัสดีครับ
หันให้เสี่ยนนท์แล้วเนี่ยอันหันไม่เห็นไหม
อีหยัง
นั่นอันนั้นไหมหันเสี่ยนนท์แล้วเนี่ย เอาเออบอกเผาไหม
โอ้กินไปทั่วมันปลาหน้าเลยไหม
เอาผมกินแล้วเด้เสี่ยนนท์ผมกินแล้วว่าหันน่ะ บักกึบกึบเลย
บ่กินเนี่ยแต่ว่ากินหนังได้อยุ่นบ่
เออ เอามันเนื้อนะครับ มันเป็นหนังดิ
โอ้
เออเฮ้ยทำไมเสี่ยนนท์ต้องพูดแบบนี้
งดกินเนื้อแต่กินหนังเอา
แมนในคือเก่าแล้วเว้ย
เออ
กระลำน้ำกินตอน
เมื่อกี้กัดนะ
เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงเนาะเนี่ยก็ที่ว่าให้เขา
มันบอกเนี่ยมันบอกเนี่ย
มันกัดหลังหันครับเรื่อง จากนะ